ผมอร่อยมากฮะ โอ้โห แม่ขอกินด้วยได้ไหม แม่กินด้วยได้ไหม ได้ไหม แม่กินก่อนนะ ได้ไหมอ๋อไม่ได้โอ้ ไม่ได้นะ ผมชื่อหมอนทองครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมชื่อน้องหมอนทองครับ ผมชื่อน้องหมอนทอง ชอบกินขนมครับ ชอบกินขนม ผมไปตุดหมึกของแม่ครับ ผมไปจุดหมึก ใช่ไหม ผมไปจุดหมึกนะ ใช่ไหม ผมจุดหมึกนะ จุดหมึก ผมไปจุดหมึกนะ ผมไปจุดหมึก ดูเอามือน้อยๆเอามือน้อยๆจับ อร่อยมากครับ อร่อยมาก พอแล้วลูกมันหมดแล้วครับ เลียมือตัวเอง เอา มันหมดแล้วครับลูก โอ้ อร่อยขนาดนั้นเชียว อ้าวสองมือเลยเอา เอา เอาเข้าไป ผมชอบมากฮะ โอ้โห ตายแล้วลูกแม่ ต้องให้กินขนมนะถึงจะตัดเล็บได้ ไม่งั้นตัดไม่ได้เลย ผมอร่อยมากฮะ หมดยัง หมดแล้วเนี่ย หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วลูกโบเบ โบเบครับโบเบ โบเบแล้วครับโบเบเจ้าจ้า โบเบเจ้าครับ เบเบ เบเบแล้วครับขอมือก่อน ขอมือ เดี๋ยวแม่ขอมือก่อน ขอมือ ขอมือก่อน ไหนขอมือก่อน ขอมือ ขอมือได้ไหม อ๋อได้นะ ได้ขอมือ ครับ อร่อย บ๊ายบายพี่ๆก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายครับพี่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไคร้ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ